ขอแนะนำร้านสปอนเซอร์ของช่องเรา CookieLand Shop ร้านรับเติมเกมคุกกี้รันแล้วก็เกมมือถืออื่นๆนะครับ เติมถูกเติมไวปลอดภัย จดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมาย เติมสนุกไม่สะดุดต้อง CookieLand Shop ลิงก์เพจร้านอยู่ใต้คลิปนี้เลยนะครับ
สวัสดีนะครับพบกับผมป้องแล้วก็ช่อง SunnyLiu เดี๋ยวคลิปนี้เนี่ยก็จะมาสุ่มตัวตู้คุกกี้เลมอนเนี่ยจำนวน สามหมื่น นะครับก็คือร้อยพิมพ์ตัดแล้วก็จะส่องอัปเดตกัน แต่เดี๋ยวผมจะเริ่มส่องอัปเดตก่อนแล้วก็เราจะสุ่มในช่วงท้ายของวิดีโอนะครับเดี๋ยวมาดูในส่วนของตู้กาชาก่อนว่ามีตู้อะไรมาบ้างเนาะก็มีตัวเนี่ยนะครับตัวเลมอนก็เป็นธาตุแสงนะครับผม supporter เนาะก็ดูแล้วจะต้องรอลุ้นกันว่าเอ้ยมันจะดันตัวประสิทธิภาพของทีมธาตุแสงเนี่ยให้มันแรงกว่าทีมธาตุมืดที่มันติดอยู่ใน raid แชมป์หรือเปล่านะครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ย raid แชมเปี้ยนก็กลับมาด้วยแล้วก็มีการเพิ่ม artifact ใหม่นี่แต่ artifact เนี้ยสีน่ารักสีสวยผมชอบนะครับแล้วก็มีตู้สุ่ม skin เออนี่ตอนแรกผมคาใจว่ามันจะมีนอก raid ไหมปะโอ้ก็คือตู้ไหนก็แยกของตู้นั้นไปเลยนะสมมติว่าถ้ามันออก skin epic เนี่ยก็คือออกแค่หน้าตู้แล้วไม่มีแบบว่าลุน raid ไปตู้อื่นโอ้แล้วแบบนี้ถ้าตู้ออกมันจะหาย้อนหลังได้ไหมเนี่ยหรือแลกอย่างเดียววะเนี่ยน่าสนใจนะโอ้และเป็น limited ด้วยฮะเดี๋ยวคงจะสุ่มนะเดี๋ยวเดี๋ยวเรามีคลิปสุ่ม skin แยกอีกทีหนึ่งนะครับอืมแล้วก็ดูในส่วนของกิจกรรมมีกิจกรรมเช็คชื่ออันใหม่แล้วก็มีโบนัสสุ่มคุกกี้อ่าเลมอนก็คือตัวที่ได้หินอ่ะเออแบบว่าตอนสองดาวสามดาวอะไรพวกนั้นแล้วมีไม่อ่าไม่มีเรื่องราวของเลมอนนะครับผมแล้วก็มี Challenge Time Attack เพิ่มเข้ามามีตัวศึกกิล raid แชมป์นะครับรางวัลกากเหมือนเดิมนะครับผม <laughs> อ่าแล้วก็มีในส่วนของนี่ปะเออผมจำได้ว่ามันจะมี episode ใหม่ป่าวะเฮ้ยไม่ใช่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 ดูผิดไม่รอบนี้เหมือนจะไม่มีนะอ่าแล้วก็รางวัลอ่าตัวนี้ raid รอบนี้เปลี่ยนมาเป็น season ระเบิดนะครับกติกาใหม่แล้วก็เป็นธาตุแสงแล้วก็ธาตุลมนะครับตอนนี้เนี่ยผมอัดคลิปตอนที่เซิร์ฟเปิดมาได้แล้วประมาณหนึ่งชั่วโมงนะครับตอนนี้เนี่ยจะเป็นแก๊งผิวเลมอนนะครับอ่าแต่มันตัวใหม่อ่ะตัวตัวเลมอนอ่ะมันไม่ได้เป็น striker นะมันก็อาจจะอาจจะติดยากหน่อยหรือเปล่านะอ่าก็เป็นธาตุแสงนะครับอาจจะเดี๋ยวต้องรอดูก่อนนะครับมีธาตุมืดติดมาด้วยเพราะว่าเซิร์ฟเพิ่งเปิดเองอ่ะมันยังไม่ตายตัวอยู่แล้วไอตัวนี้นี่มาตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะครับผมเออสูตรแรกลูกโอ๊กแล้วก็ยุทธการกวาดล้างเข้าไปแล้วแล้วก็มีตัว raid แชมป์นะครับผมนี่ ซีซั่นสามนี่เออแล้วเขามีการเพิ่มระบบ rank ธาตุไหนดู rank หน่อยซิว่าทีมไหนตึงๆในตอนนี้ อันดับหนึ่งนะครับหลังจากที่เซิร์ฟเปิดได้ประมาณหนึ่งชั่วโมง ก็ยังเป็นธาตุมืดอยู่ถ้าแสงยังไม่มานะ ผมต้องรอดูก่อนว่าเอ้ยมันจะติดไม่ติดอะไรขนาดไหนนะครับ ก็จะยังเป็นทีมเดิมนะเออโคลาบีโคลาบีสามพระหนึ่งแล้วก็ตัวแบล็คเบอร์รี่แล้วก็ตัวล็อกสตาร์แล้วก็มี รางวัลอันดับอุ้ยเอ้ยอันนี้น่าสนใจเว้ยรางวัลมีการเปลี่ยนนะครับเพราะว่าปกติเนี่ยตัว raid แชมป์เนี่ย ตัวโซน diamond เนี่ยตั้งแต่ diamond สามไปขึ้นไปอ่ะเป็นต้นไปอ่ะมันจะแจกเป็นทั่งทองแล้วก็ไอตัวพิมพ์เขียวผมลืมแล้วได้กี่อันแต่ตอนนี้เปลี่ยนใหม่เป็นตัวนี้เลยนะครับผมนี่ แสดงว่าเขาต้องไปเพิ่มตรงทั่งทองที่อื่นมาวะเขาไม่น่าจะลดรางวัลหรอกเขาน่าจะไปเปลี่ยนละมั้งอ่ารางวัลสถิติอ่านี่ไง ถ้าเล่นถึงแต้มเจ็ดสิบห้าล้านเนี่ยก็จะได้ทั่งทองไปเลยหนึ่งอันนะครับ แล้วก็รางวัลตรงนี้ก็เปลี่ยนนะไม่มีเซตแล้วแล้วก็เป็น แต่ว่าร้านค้าก็ต้องมีอะไรมาเพิ่มเนาะ นี่คือเป็นเซตองค์กรพิทักษ์เวลามานะครับ อ่านี่นี่นี่เจ็ดสิบห้าล้านเหรอ เนื่องจากผมยังไม่ได้ลองเล่นเนาะแต่ถ้ามันเป็นถ้ามันยังเหมือนของรอบที่แล้วที่มันมี phase ที่มันมีแสงยิงอ่ะแล้วแล้ว phase เท่าไหร่นะไอ phase สุดท้ายมันจะเป็นฟ้าผ่าก่อนแล้วค่อยลากยาวอะไรเงี้ยเจ็ดสิบห้าก็น่าจะได้อยู่นะน่าจะพอไหวนะครับเพราะตอนนี้ของผู้เล่นก็มาไกลแล้ว เราก็สู่แลกเปลี่ยน เป็นเซตน่าสงสัยแล้วก็ ทั่งแดงอ่าแล้วมีสติกเกอร์นะครับตาปั๊มอีกสักครั้งไหม อ่าใบธาตุนะ โอเคก็คือเขาเหมือนจะปรับรางวัลไปเน้นที่ตัวเจ็ดสิบห้าล้านแล้วก็รางวัล rank เนี่ยก็จะไม่ได้หนักอะไรมาก แล้วก็ rank ธาตุนี่ rank ธาตุ จะแยกเป็นอย่างนี้อันนี้คือธาตุไฟอ่ะ ปั๊บปั๊บหกสิบ หกสิบสองล้านตัวเลขมันน่ารักไปไหมเนี่ย เนี่ยมีมีพริกป่นอ๋อตี้อ๋อตี้นี้มีพริกป่นนี่เอง เออเล่มก็เลยน่ารักเนาะ นี่ครับแล้วก็ตี้ธาตุน้ำหกสิบสามวันนี้เราดูแยกธาตุเลยนะธาตุลมหกสิบสี่ <laughs> ตี้ธาตุดินมันจะต้องเล่นตัวทุเรียนเหรอเออนี่ไงตี้แสงเนี่ยมันเพิ่งแปดสิบห้าเองนะแต่ผมย้ำอีกอีกรอบนะแล้วก็หลายรอบด้วยว่าเซิร์ฟเพิ่งเปิดนะครับ นี่ไอตัวเลมอนเนี่ยโอ้โหอาวุธห้าดาวเลยตัวคนนี้คือลูกรักมากเลยนะน่ะ เออลูกรักจริงเปิดมาก็จัดห้าดาวเลยมันคงไม่ drop เร็วขนาดนั้นหรอกจนห้าก็ต้อง craft เอาแหละนะครับ craft บวก up เอา ตีธาตุมืดโอ้ตีธาตุมืดอ๋อมันนับเป็นตี้แบบธาตุใดธาตุหนึ่งล้วนไปเลยนะตรงนี้ก็คือถ้ามีธาตุอื่นติดมาเนี่ยสถิติไม่นับนะครับโหแล้วธาตุดินมันจะเล่นยังไงวะ <laughs> อุ้ยธาตุดินเล่นยากนะ ธาตุดินก็ต้องมีทุเรียน ทุเรียนลูกอมเม็ด แล้วก็มันก็ไม่ต้องไม่ ไอ้ กวาใบกีไม่น่าจะต้องนะเพราะเป็นตัวแปะจำจำ skill กวาใบกีไม่ได้มีเพิ่มความเสียหายธาตุดินกี่เปอร์เซ็นต์นะแต่ตอนนี้ไม่มี <laughs> เอออันนี้ก็น่ารักดี น่ารักดี น่ารักดีนะครับ แรงธาตุอ่ามีแรงชั้นนี่ มันจะมีรางวัลแรงฉายาด้วยนะ เออ นี่นะครับ อ่ะ อันนี้คือในส่วนของเลทแชมเปี้ยน แล้วก็นอกนั้นยังเหมือนเดิมนะครับ ดูในส่วนประกาศกันสักหน่อยดีกว่า เออ ลืมดูเลย มีประกาศอัปเดตรอบนี้นะ บาบาบา มี skin อันนี้คือเราน่าจะดูไปครบหมดแล้วเนาะ อ่า แรงวันแรงธาตุ อ่า มีโหมดยาก chapter เจ็ด โอเค นี่แหละตามนี้ แล้วก็เหมือนจะ craft เซตใหม่สองเซตในศูนย์ผลิตได้ อ่า แล้วก็มีแพ็คใหม่สุ่ม skin volume หนึ่งเปลี่ยนแปลงรางวัลจาก item จากรางวัลเสี่ยงทายจาก rare หนึ่งชนิด ก่อนหน้านี้คิตตันร้อยอันเป็นตั๋วชาร์จเหรียญนะครับ โอเค แล้วก็มีนี่มีประกาศล่วงหน้าด้วย อันนี้ผมเข้าเกมมาผมรีบดูกันเลยนะ ประกาศบาบาบานะครับผมอ่านแล้ว สรุปก็คือเขามีการบอกล่วงหน้าว่าเอ้ยเดี๋ยวเดือนตุเอ่อสามตุลาเนี่ย เดี๋ยวเขาจะมีเซตใหม่อีกสองเซตนะ รอบนี้บอกล่วงหน้าเลย ก่อนหน้านี้คือผู้เล่นต้องมาเดาว่าเอ้ยมันจะมีวะวะ ถ้ามันจะมีเราก็ไม่รู้ skill ไงว่าจะมาทรงไหนอ่ารอบนี้คือเขาบอกชัดเจนนะครับผม ก็เดี๋ยววันที่สามสิบเอ็ดเนี่ยก็คือสิ้นเดือนเนี่ย จะมีตัวเซตสองเซตหนึ่งก็คือเป็นเซตที่มีเอฟเฟกต์เซตเป็นเพิ่มความเสียหาย skill พิเศษ อีกเซตหนึ่งเป็นเพิ่มความเสียหายถ้าไม่ตาย แล้วก็เดี๋ยวเดือนธันวาเนี่ยก็จะมีเซตใหม่อีกหนึ่งเซตนะครับผมที่จะเพิ่ม damage critical แล้วก็จะเป็นเน้นความเสียหายจากความสามารถ passive อีกอันหนึ่งนะ เนี่ยเพิ่มความเสียหาย critical เพิ่มความเสียหายจากความสามารถ passive นะครับ แล้วก็เดี๋ยวหลังจากที่เปิดตัวอุปกรณ์ทั้งสี่เซตแล้วก็คือหลังจากเดือนธันวาเป็นต้นไปเนี่ย เราเขามีแผนที่จะเน้นไปที่ความสนุกในการอัปเกรดติดตั้งอุปอัปเกรดติดตั้งอุปกรณ์ที่มีอยู่เดิมให้มีความหลากหลายมากขึ้น เราอาจจะเพิ่มอุปกรณ์ชนิดใหม่ที่มีกรณีรูปแบบการโจมตีเพิ่มใหม่ขึ้นมานะครับผม แต่อันนั้นเป็นเรื่องของอนาคตแหละ แต่ไอที่ชัดเจนเลยก็คืออ่ะเดี๋ยวสิ้นเดือนนี้ก็จะมีเซตใหม่สองเซตธันวาก็มีอีกสองเซตอ่าก็คือทั้งปีนี้ก็จะมีทั้งหมดสี่เซต อีกอันหนึ่งก็คือเดี๋ยวสิ้นเดือนนี้นะครับ จะมีอัปเดตใหม่ก็คือมีห้องแปรธาตุลึกลับใช่ไหมสามารถใช้อุปกรณ์ที่ผลิตอยู่เป็นอุปกรณ์อื่นได้ อันนี้คือผมเดาอยู่แล้วแหละตั้งนานแล้วว่าเอ้ยเดี๋ยวมันก็คงมีแหละ ผมก็เลยดองของ เพราะว่ามันมีเหมือนทีมงานก็เคยประกาศแผนมั้ง หรือแบบผู้เล่น feedback ไปอะไรสักอย่างหนึ่งนั่นแหละ ก็คืออย่างแรกคือของทองนะอาวุธ unique เนาะสามารถใช้อาวุธ unique สองอันที่มีอยู่เลือกอาวุธ unique ที่ต้องการได้หนึ่งอัน ไม่รวมอาวุธ unique ชนิดใหม่ก็คือไอ้พวกของเกลือๆเอ้ยไปแลกเลือกแลกได้เลยก่อนอันนี้คือไอ้เราต้องย่อยเราก็ไป craft ตอนนี้คือสองแลกหนึ่งอ่า ตอนแรกผมคิดว่าหนึ่งแลกหนึ่งนะแล้วก็แบบอาจจะมีค่าใช้จ่าย พวกเงินในเกมอะไรเงี้ยเออแบบสิบล้านอะไรเงี้ยยี่สิบล้านอะไรเงี้ยปรากฏว่าเอ้ยเป็นสองแลกหนึ่งเลยว่ะ ในกรณีของอุปกรณ์ unique เราจะเพิ่ม item สำหรับย่อยระดับ ซึ่งสามารถรับได้จำนวนจำกัดจากการเคลียร์ quest กิจกรรม อันนี้ไม่มั่นใจอะไรยังไง แล้วก็อุปกรณ์ super epic สีแดงสามารถใช้ของแดงสองอันเนี่ย แลกเป็นของแดงที่ต้องการได้หนึ่งอัน ไม่รวมอุปกรณ์ super epic ชนิดใหม่ แต่มีจำนวนสูงสุดที่สามารถผลิตได้ก็คือ มีจำกัดนะว่า คุณจะแลกได้เท่าไหร่ ต้องรอดูว่า มันจะเป็นจำกัดต่อ ไอ ดี หรือจำกัดต่อเดือนต่อวัน อะไรก็ว่ากันไป เออ แต่ผมคิดว่าถ้าให้แฟร์สุดเนี่ยมันอาจจะเป็นจำกัดต่อ ไอ ดี มั้ง เพราะว่ามันก็มีบางคนเขา ย่อยไปก่อนหน้านี้แล้วอ่ะ เออ เนาะ ก็ต้องรอดูแหละ เพราะว่าบางคนอะไรเงี้ยก็แบบ ได้อันที่ไม่ต้องการย่อยทิ้งเลย หรือไปนั่งอัปเกรดเลย เพื่อที่จะไปใช้ทำนั่นทำนี่อะไรประมาณนั้น นะดู ตัวเซตใหม่นี้ก็มาให้คราฟแล้วนะครับเนี่ย สองเซตนี้นะ อ่า เดี๋ยวดูผมขอดูทรัพยากรของผมกัน ผมมีอันที่ไม่ย่อยอยู่นะ เนี่ยมีคาถาสองอัน นี่ไอ้พวกแก๊งอาวุธ common เนี่ย ตอนแรกผมกะจะสะสมไปที่ระลึก ถ้าอันอัปเดตนั้นมานะ เคลียร์ให้หมดเลย แล้วของแดงผมก็มีเยอะอยู่นะ มา ตอนนี้เนี่ยผมไปรับรางวัลอ่ะอันนี้มา เปิดเล่นดูสักหน่อยแล้วกันนะ หกชิ้นนะ หกชิ้น โอ้ยม่วงโลเลยว่ะ เออ แล้วก็กล่องอันนี้มันเลือก Artifact Lemon ได้เปล่า เฮ้ย เลือกได้ว่ะ อันนี้กล่องดองนะ เออ เว้ย น่าสนใจ น่าสนใจนะครับ ไออาวุธนี่ก็เลือกของใหม่ได้อยู่แล้ว ก็คือตัวนี้นะครับ โอเค อันนี้ผมน่าจะดองไปสักระยะหนึ่งเลยมั้ง เดี๋ยวต้องดูก่อนนะครับ โอเคมา ต่อไปสุ่มคุกกี้เลมอน เรามีงบร้อยตัวสุ่ม แล้วก็เดี๋ยวถ้าไม่พอเนี่ย เหมือนว่าอัปเดตนี้มันจะมีแพ็คใหม่อันเนี้ยนะครับผม เออ นะ น่าจะอันเดียวเนาะ โอเค อันนี้ อันเนี้ย เออ เดี๋ยวผมดูก่อนว่าจะจัดอันนี้หรือจัดสุ่มรวมดี แต่จริงๆก็น่าจะ เอาหมดแล้วมั้ง ไม่รู้เหมือนกันว่ะ อ่ะ เพราะว่าตอนนี้เพชรผมเยอะอ่ะ ผมก็ไม่รู้จะเติมเยอะไปเพื่ออะไร เพราะว่า โอ้โห เยอะมากเลยนะ สองแสนแปดนะครับ มา let's go ชึมชึม รอบแรกไม่มาเลยว่ะ อันนี้คือเราเริ่มจากเต็มโควต้าเลยนะครับ ก็คือร้อยตัวสุ่มเป๊ะเป๊ะ เป๊ะเป๊ะเลย โอ้โห มาไหมมาไหมมาไหม โอ้โห รอบแรกแตก อ่ะ หินมาก่อนหนึ่งก้อน ผมจะบอกว่าตัวนี้เป็นตัวที่ผมชอบมากในภาค OvenBreak นะ ถ้ามัน ถ้ามัน ถ้าแสงมันติด rate แชมป์อ่ะ ผมอาจจะลุยไปทางตัวนี้นะ ก็คืออาจจะไม่ได้ทำเป็นตัวทางผิวเลมอน อาจจะทำที่ตัวเลมอนธรรมดา ถ้ามันตึงนะ ถ้าไม่ตึงก็ปล่อยมาไว้อย่างนั้นแหละ <laughs> ก็ผมว่ากลับไปเล่นโคลบีเหมือนเดิม เออ เพราะตอนนี้ผมยังไม่ได้ทำออฟโคลบีสุดเลยนะ เพราะว่าเฮ้ยเราไม่รู้ว่า rate แชมป์มันจะเป็นทีมท่านไหนผมก็กักกักไปอยู่นะครับ โอ้โห ไม่มาเลยเว้ย ออกแต่อะไรก็ไม่รู้ แต่ดู rate แชมป์อ่ะมันไม่ได้เน้นอันดับมากขนาดนั้นหมายถึงว่าถ้าแต้มส่วนตัวอะไรเงี้ย ถ้าเรื่องกิลก็อีกส่วนหนึ่งอ่ะ อันนี้ก็แล้วแต่กิลแล้ว แต่คือผมก็ไม่ได้ซีเรียสเรื่องเรื่องคะแนนกิลมาก ก็เลยเออถ้าถ้าเจ็ดสิบห้า เอ็ม ไม่น่าจะต้องทำของใหม่ละมั้งนะครับผม ไป โอ้โห รอบนี้ไม่มาเว้ย จะบอกนะว่ารอบแรกกดการันตีเลยอ่ะ แบบเต็มร้อยอ่ะ ไม่เอานะ และผิวเลมอนก็ไม่ได้มาหาผมนานแล้วนะ มันเหมือนแบบว่า เอ้ย เอ้ย มึงด่ากูเยอะไม่ออกแม่งเลย ฟึบโอ้โห epic ยังไม่มาเลยนะครับ มันไม่ออกง่ายแบบอาร์ติตอนผมสุ่ม artifact บ้างวะ artifact นี่กด สี่สิบห้าสิบ ครั้ง epic ออกแล้วหนึ่งอันนะ แค่ออกอะไรอีกเรื่องหนึ่งนะ อันนี้คือแบบผมไม่มาเลยวะ ไม่มาเลยอ่ะ เงียบเลย เงียบเลย epic ออกเยอะๆก็ได้ ผมก็อยากได้ mileage อยู่ จะได้ประหยัดเงินเวลาเติมแพ็คใหญ่ <laughs> คือถ้า epic ออกเยอะเนี่ย ผมก็ไม่ต้องกดแพ็คใหญ่ต่อเดือนเยอะนะครับ เพราะว่าผมปกติผมแลกพวกของอะไรในร้าน mileage เยอะอยู่แล้ว โอ้โห หกสิบอันแล้ว เจ็ดสิบ โอ้โห ไม่มาวะ โอ้โห รอบแรกการันตีตึงๆเลยเหรอ เอ้ย เออ มาเว้ย มาเว้ย สองตัวได้ไหมขอสองตัว ขอสองตัวไปเลย สองตัวมานี่ก็สุดโคตรของ happy ไม่มีอะไรจะ happy กว่าการมาสองตัวอีกแล้ว มันมานะ ไม่ใช่ผมมาเป็นคาราเปโยฮาเลยนะไอตัวนั้นตันแล้ว อันแน่ มาแต่แล้วยังไม่มายังไม่มาเอ้ยมาแล้วครับ อย่าเข้ามาใกล้แล้วว่าจะโดนไฟช็อตอ๋อนี่คือ เขาเรียกว่าคำเปิดตัวนี่เฟียวฟ้าวพ่อหนุ่ม taste ดี <laughs> อ่ะ เอ้ยอ่ะไอ้ยอ่ะกล้าหาญอีกมีอีกตัวไหมเฮ้ยตัวเดียวว่ะ อ่าต่อต่อต่อนะครับผมปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เฮ้ยโอ้โห มาก่อนการันตีก็จริงแล้วแต่มันไม่ไม่ส่งตัวอื่นมาพ่วงเลยว่ะ ผมก็ยังอยากได้คาโมมาอยู่นะผมยังไม่ตันเลย เออมาเฮ้ย ตึงๆโอ้โห อ้าย epic มันมาแค่ตัวเดียวจริงว่ะร้อยสุ่มอ่ะ ว่าเราจริงดิ แถมให้อีกทีหนึ่งนะครับผม หรือว่าครบพอดีแล้ววะ <laughs> ไม่มันโอ้โหเฮ้ยมาว่ะเออสวย เฮ้ยสองตัวอย่างนี้เจ๋งเลยเฮ้ยแล้วแล้วสองออกง่ายมากเลย สวยๆนี่ ขึ้นหนึ่งขึ้นเท่าไหร่ขึ้นสองดาวเออผมจะสับสนเรื่องดาวอยู่ อ่ะ อ่าไม่ใช่อัพอัปเดตนี่เอ๊ะมันค่าเติบโตเป็นอะไรอ่ะ ขอดูหน่อยสิ อ่าตอนนี้คืออ๋อเป็นขยายบัฟนะครับ มาเลื่อนระดับก่อนนะ เพิ่มจำนวนอ่าเนี่ยเพิ่มจำนวนช้างของเกสไปเพิ่มจำนวนก่อของกระแสบาบาบานะครับ นี่ นะครับ เลื่อนระดับแล้ว ห้าดาวได้อะไรวะเนี่ย เพิ่มความเสียหายเลมอนฟิลและเพิ่มเกาะที่สร้างด้วยเลมอนฟิลเสริมแกร่งความเสียหายธาตุแสงนะครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะ อ่าสองดาวแล้วเราผมก็จะได้เจ้าตัว ตัวนี้นี่อันนี้เดี๋ยวค่อยว่ากันเนาะ ประมาณนี้สำหรับคลิปนี้สำหรับสองอัปเดตใหม่แล้วก็ สุ่มตัวคุกกี้เลมอนนะครับ ถ้าใครงบจำกัดเนี่ยผมก็แนะนำว่ารอก่อนก็ได้นะ ดูแล้วเนี่ยตอนนี้ธาตุมืดมันยังมาแรงอยู่ มันอาจจะเป็นตัวที่ไม่ได้ใช้ก็ได้ เพราะว่าเวลาคุกกี้ออกใหม่เนี่ยของภาคนี้นะ มันดูจะไม่ได้ใช้ทุกตัวนะ บางตัวเนี่ยมันก็อาจจะเฉพาะโหมดเฉพาะทางไป แต่บางคนอาจจะไม่ได้จำเป็นต้องใช้ทุกตัว ฉะนั้นก็บางตัวเราอาจจะข้ามได้ก็ถ้ารอได้ก็รอนะ ผมก็แนะนำอย่างนั้นนะครับ ประมาณนี้สำหรับคลิปนี้ เดี๋ยวเราไว้เจอกันในคลิปถัดๆไป สวัสดีครับ